สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆชาว TRW กันทุกคนนะคะเอมมี่แคททาริยาพีสาราค่ะอย่าลืมมาช่วยเอมมี่ดูแลรถคันเก่งของเอมมี่กันนะคะรับรองไม่เหนื่อยฟรีค่ะ